สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดเชียงใหม่ ค่ำวานนี้หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนจัดขึ้นภายใต้แนวความคิดสายธารแห่งภูมิปัญญาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวงเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์พร้อมเผยแพร่กิจกรรมการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงตลอดระยะเวลา ห้าสิบเอ็ด ปีณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่แล้วโดยงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายกว่า หนึ่งพันสามร้อย รายการ รวมถึงผลิตภัณฑ์ของดอยคำด้วย สำหรับผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ของปีนี้อาทิข้าวโพดหวานสีขาว รับประทานทั้งแบบสดหรือนำไปนึ่ง คะน้าใบหยิกสีเขียว หรือผักเคล ไฟเบอร์สูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ และกาแฟแคปซูล ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณลานหน้าอุทยานราชพฤกษ์ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากซึ่งมีทั้งราษฎรในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง อาทิราษฎรชาวไทยภูเขา สิบสาม ชนเผ่า เช่นเผ่าม้งจากอำเภอหางดง เผ่าปากากยอจากอำเภอแม่วาง เผ่าละหูและชนเผ่าดาราอังจากอำเภอฝาง ต่างพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดประจำชนเผ่าอย่างสวยงามไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านการส่งเสริมอาชีพที่มั่นคง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรชาวไทยภูเขาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนสืบไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรการบรรเลงดนตรีพร้อมขับร้องหมู่โดยวงดนตรีจิตอาสาพระราชทานในสองบทเพลงคือเพลงใต้ร่มไตรรงค์และเพลงแผ่นดินของเรา ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงฟ้อนเล็บแบบล้านนาจากราษฎรชาวจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน ฟ้อนเล็บเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ทางภาคเหนือโดยเฉพาะรูปแบบการฟ้อนมีอยู่สองแบบคือแบบพื้นเมืองหรือฟ้อนเมืองและแบบคุ้มเจ้าหลวงกระบวนท่ารำเป็นลีลาท่าฟ้อนที่มีความงดงามการแสดงจะมีความหมายตามลักษณะของผู้แสดงที่จะสวมเล็บยาวสีทองทุกนิ้วยกเว้นนิ้วหัวแม่มือ ทั้งนี้การแสดงฟ้อนเล็บได้รับรูปแบบการฟ้อนจากคุ้มเจ้าหลวงเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่พระราชชายาเจ้าดารารัศมีทรงปรับปรุงและประดิษฐ์ท่าฟ้อนให้ดูอ่อนช้อยงดงามยิ่งขึ้น จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โอกาสนี้ส่งเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด ในการนี้พระราชทานพระบรมราชโองการให้ราษฎรจากอำเภออมก๋อยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลผลิตทางการเกษตรที่ปลูกขึ้นโดยน้อมนำแนวพระราชดำริการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปฏิบัติตามทำให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างพออยู่พอกินและมีความสุขอย่างยั่งยืนและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายงานศิลปหัตถกรรมที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงส่งเสริมให้เป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้แก่ครอบครัว จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่กลับกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดตากดังนี้ วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเจดีย์พระธาตุดอยผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยบูชาพระพุทธสิรินาคมุนินทร์ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามเจตนารมณ์ของวัดดอนมูลและชุมชน สาม ตำบลโดยรอบโครงการเหมืองผาแดงประกอบด้วยตำบลพระธาตุผาแดงตำบลแม่ตาวและตำบลแม่กุเพื่อเป็นพุทธบูชาเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนอีกทั้งเพื่อเป็นการรำลึกถึงเจดีย์องค์เดิมซึ่งได้ย้ายไปตั้งอยู่ที่หมู่บ้านค้างพิบาลตำบลพระธาตุผาแดง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนเพาะชำกล้าไม้เพื่อทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตากซึ่งหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันดำเนินงานสนองพระราชดำริอาทิสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ที่ได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการระยะ สาม ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีความก้าวหน้าในการดำเนินงานเป็นลำดับ ทั้งในด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์และพิพิธภัณฑ์ ตลอดจนการบริหารโครงการ โดยมีการจัดสร้างและปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค การบริหารจัดการแหล่งน้ำ การบริหารจัดการพื้นที่ และการตรวจสอบสารปนเปื้อนและรับรองความปลอดภัย และมีมติจัดทำแผนแม่บทโครงการระยะ ห้า ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้สามารถดำเนินโครงการได้อย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมป่าไม้ได้รวบรวมพันไม้ท้องถิ่นในภาคตะวันตก ไม้เฉพาะถิ่นและพันไม้หายาก โดยสามารถรวบรวมพันไม้ไว้แล้วจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชนิด อาทิปาหนันช้าง เต๋า และมณฑาดอย เพื่อจัดทำสวนพฤกษศาสตร์เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและผู้สนใจ ขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบและประเมินราคาการก่อสร้าง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำการสำรวจกล้วยไม้ป่าและพืชล้มลุกได้จำนวน สองร้อยสิบเก้า ชนิดโดยได้รับงบประมาณในการจัดสร้างเรือนเพาะชำจำนวน สี่ เรือน เพื่อรวบรวมและขยายพันธุ์กล้วยไม้ป่าและพันธุ์ไม้หายากจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ชนิด อาทิ พิศวงตานกฮูก เทพพมาศ ชาฤาษีเมืองตาก นอกจากนี้ยังจัดทำโครงการฝึกอบรมเยาวชนนักพฤกษศาสตร์รุ่นเยาว์ระบบนิเวศป่าไม้ เยาวชนรักน้ำ และการอนุรักษ์สัตว์ป่า ทั้งยังดำเนินงานฟื้นฟูสภาพป่าโดยรอบโครงการ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช ได้ดำเนินงานด้านความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่เหมืองผาแดง รวบรวมเป็นหนังสือ และทำการขยายพันธุ์พืช ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเหมืองผาแดง ได้แก่กระเจียวส้มและเอื้องหิน ซึ่งประสบผลสำเร็จ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และระบบนิเวศและกรมทรัพยากรธรณีได้เข้าไปสำรวจความหลากหลายของซากดึกดำบรรพ์ในพื้นที่อำเภอแม่สอดเพื่อนำไปศึกษาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ต่อไป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณพื้นที่รวมต้นไม้ทรงปลูก ทรงปลูกต้นไม้วงแคจำนวนเก้าต้น ประกอบด้วยปีบ อีโปง แคหางข้าง แคหัวหมู แคยอดดำ แคสันติสุข แคนา กาสลองคำ และปีบทอง ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริในพื้นที่เจ็ดอำเภอของจังหวัดตากซึ่งกรมป่าไม้ได้น้อมนำพระราชกระแสแนวทางส่งเสริมการปลูกและให้ความรู้ด้านการเพาะปลูกไม้ป่าและไม้ผลเศรษฐกิจ อาทิบุก พืชเชิงเดี่ยวที่มีราคาดี ปัจจุบันได้มีการส่งเสริมให้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นสบู่สมุนไพร รวมถึงส่งเสริมการปลูกไม้ป่าประจำถิ่น เช่นขมิ้น มะขามป้อม เพกา เป็นต้น ควบคู่กับการส่งเสริมกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดตั้งกลุ่มหัตถกรรมและกิจกรรมออมทรัพย์เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โอกาสนี้ส่งเยี่ยมตัวแทนสมาชิกโครงการของจังหวัดตากที่ปัจจุบันมีกว่า ห้าพัน คน ทางนี้กรมป่าไม้และหน่วยงานต่างๆได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการเกษตรอินทรีย์เกษตรแบบผสมผสานเพื่อขยายผลสู่ชุมชนโดยไม่ทำลายป่าตระหนักถึงการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่ร่วมกับป่าโดยการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีที่ทำกินอย่างถูกต้องสามารถใช้ประโยชน์ที่ดินของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาบ้านหม่องกัวตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากซึ่งเดิมเป็นโรงเรียนปฏิบัติการทางจิตวิทยาเพื่อให้ความรู้ภาษาไทยจัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนนี้อย่างต่อเนื่องครั้งนี้เป็นครั้งที่หก ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินแต่ละครั้งทำให้โรงเรียนพัฒนาก้าวหน้ามาโดยลำดับ ปัจจุบันเปิดสอนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีครูตำรวจตระเวนชายแดนหกนายครูอัตราจ้างสิบสองคนและมีนักเรียนสี่ร้อยห้าสิบคนทั้งหมดเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง ทั้งนี้โรงเรียนได้เน้นส่งเสริมทักษะวิชาภาษาไทยโดยคัดกลุ่มวัดผลนักเรียนและสอนเสริมหลังเลิกเรียนทำให้มีสัมฤทธิ์ผลทางการศึกษาในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ โอเน็ต กลุ่มสาระวิชาภาษาไทยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งได้พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีเช่นสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและปีที่สามควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมตลอดจนมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติได้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ผลิตไฟฟ้าสูงสุด สิบห้า หน่วยต่อวันและติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตผ่านโครงข่าย สามจี รวมทั้งส่งเสริมการประยุกต์ใช้ ไอ ซี ที เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพโดยจัดหาผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่มาฝึกสอนติดตามผลในรูปแบบออนไลน์เพื่อสร้างมูลค่าของไผ่ซึ่งโรงเรียนมีการจัดแปลงไผ่ทดแทนปลูกไผ่พันธุ์ต่างๆที่มีความหลากหลาย ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนประสบผลสำเร็จดีมากมีเพียงพอบริโภคตลอดปีโดยได้รับใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พืชแปดชนิดเช่นบวบเหลี่ยมแตงกวาถั่วฝักยาวและกะหล่ำปลีรวมทั้งมีการเลี้ยงแพะกบปลาดุกไก่ไข่และเป็ดตลอดจนได้ผสมพันธุ์สุกรสี่สายเลือดจากสุกรพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์หมูป่าพันธุ์เหมยซานและพันธุ์ดูร็อกและสุกรตัวใหญ่เนื้อแดงเยอะไขมันน้อยพร้อมทั้งแจกจ่ายลูกสุกรขยายผลสู่ชุมชน นอกจากนี้หน่วยงานต่างๆได้ร่วมทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนพร้อมกับจัดซื้อรถยนต์บรรทุก โดยปีที่ผ่านมานอกจากนำมาใช้ในภารกิจของโรงเรียนแล้วยังได้ให้การสนับสนุนงานชุมชนเช่นรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาลอุ้มผางซึ่งสภาพเส้นทางเป็นเขาทุรกันดาร โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลและโรงพยาบาลอุ้มผางที่ออกหน่วยตรวจรักษาโรคทั่วไปและทันตกรรมแก่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่มีผู้เข้ารับบริการ สองร้อยสิบสี่ คนส่วนมากป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อรองลงมาคือโรคระบบทางเดินหายใจอีกทั้งยังพบว่าชาวบ้านจำนวนมากมีหนอนพยาธิเนื่องจากวิถีชีวิตที่ไม่สวมรองเท้าและการบริโภคน้ำดื่มที่ไม่สะอาดโดยให้การรักษาด้วยการให้ยาถ่ายพยาธิ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่จันทะตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากซึ่งตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเดิมเป็นโรงเรียนปฏิบัติการจิตวิทยาเพื่อให้ความรู้ภาษาไทยจัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีครูตำรวจตระเวนชายแดนหกนายครูอัตราจ้างหกคนและมีนักเรียนสองร้อยเจ็ดสิบคนซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงโดยเป็นการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้เป็นครั้งที่ห้า โอกาสนี้ทรงติดตามการดำเนินงานและความก้าวหน้าของโครงการตามพระราชดำริรวมทั้งสถานการณ์และแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำในโรงเรียนซึ่งปัจจุบันใช้น้ำจากระบบประปาภูเขาแต่มีการชำรุดเสียหายบ่อยครั้ง ในการนี้มีพระราชดำริให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำนักงานกปรและกรมชลประทานร่วมกันปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำและก่อสร้างถังเก็บน้ำตามความเหมาะสม เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะช่วยให้โรงเรียนและหมู่บ้านแม่จันทะมีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรเพียงพอตลอดปีพร้อมกับจัดหาน้ำสนับสนุนให้แก่บ้านเลอตองคุเพิ่มเติมด้วย ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีการปลูกพืชสวนครัวไม้ผลและเลี้ยงสัตว์ให้ผลผลิตเพียงพอประกอบเลี้ยงในโรงเรียนรวมทั้งจัดทำโครงการธนาคารโปรตีนราคาถูกโดยเลี้ยงเป็ดในโรงเรียนจำนวน สามร้อยห้าสิบ ตัวและขยายผลแจกจ่ายสู่ชุมชน ยี่สิบ ครอบครัวครอบครัวละ ห้า ตัวเพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนลดภาวะทุพโภชนาในเด็กตั้งแต่แรกเกิดอีกทั้งเป็นการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เพื่อให้ชาวบ้านลดการล่าสัตว์ในเขตป่าสงวน ด้านการจัดการเรียนการสอนมีการใช้สื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับช่วงวัยและสอดแทรกกิจกรรมเพื่อกระตุ้นความสนใจรวมทั้งมีกิจกรรมพี่นำน้องอ่านหนังสือก่อนนอนของนักเรียนบ้านไกลและกิจกรรมพี่นำน้องอ่านหนังสือให้พ่อแม่ฟังก่อนนอนโดยมีครูเวรออกเยี่ยมบ้านเพื่อเสริมสร้างความสามารถการอ่านออกเขียนได้กลุ่มสาระวิชาภาษาไทยให้แก่นักเรียน โรงเรียนยังได้ส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการดำเนินงานสหกรณ์ร้านค้า การออมทรัพย์ และการจัดทำบัญชี ซึ่งสมาชิกได้รับเงินปันผลจากผลกำไร และปลูกฝังประสบการณ์ด้านสหกรณ์ตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อเติบโตไปเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ดี พร้อมกับได้ส่งเสริมการฝึกอาชีพ แปรรูปผลผลิตด้านการเกษตร เช่นกล้วยตาก ไข่เค็ม ผักกาดดอง และเจลลี่มัลเบอรี่ ตลอดจนการทอผ้ากะเหรี่ยง เพื่ออนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการนี้พระราชทานรถยนต์บรรทุกให้แก่โรงเรียน เพื่อใช้ในกิจการต่างๆของโรงเรียนและชุมชน เช่นขนส่งวัสดุในการพัฒนาโรงเรียน ส่งนักเรียนที่เจ็บป่วยหนักหรือผู้ป่วยจากสุขศาลาไปโรงพยาบาลอุ้มผางในยามวิกาล ซึ่งอยู่ห่างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร และต้องใช้เวลาเดินทางถึง สี่ ชั่วโมง ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ จะช่วยให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดารสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพได้อย่างรวดเร็วขึ้น องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบเหรียญรางวัลเรียนดีและโล่ประกาศเกียรติคุณของกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายธเนศวิระวีระสิริ นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและที่ปรึกษานำนิสิตนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีและสอบได้เป็นที่หนึ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับเหรียญรางวัลเรียนดีจำนวน สี่สิบสี่ คนและผู้ได้รับรางวัลการประกวดตำราดีเด่นด้านวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับโล่ประกาศเกียรติคุณจำนวนหนึ่งคน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบผ้าห่มพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ณโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มพระราชทานไปมอบให้แก่นักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด โดยมีนางสาวเพชรรัตน์ภูมาศนายอำเภอนางรอง เป็นประธานในพิธีสำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จัดการศึกษาแบบอยู่ประจำ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพให้กับเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส สิบ ประเภท ในพื้นที่ สาม จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วย จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมิ จัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ควบคู่กับการฝึกทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนให้สามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติในอนาคต ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน แปดร้อยยี่สิบหก คน มีครูและบุคลากรรวม แปดสิบเก้า คน ในห้วงที่ผ่านมา นักเรียนครูและโรงเรียนมีผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศหลายรางวัล วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานให้แก่ครอบครัวนายบรรทูลอึ้งเสงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีสำหรับนายบรรทูลอึ้งเสงอายุ สี่สิบสี่ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะเดินทางกลับบ้านหลังจากไปสูบน้ำเข้าที่นา มีฝนตกฟ้าคะนองในพื้นที่ตำบลโพรงอากาศ และเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่านายบรรทูลจนเสียชีวิต วันนี้ที่หอประชุมอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ผืน ไปมอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเพื่อบรรเทาความหนาวเย็น โดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธี ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ยากไร้จำนวนสี่คน จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหินอำเภอตะพานหินซึ่งประชาชนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหาที่สุดมิได้ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.จังหวัดยะลาพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวน สองพันหนึ่งร้อย ชุดไปยังสอบต.มีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.เป็นผู้แทนรับมอบเพื่อเชิญไปแจกจ่ายช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสต่อไป จากนั้นคณะลงพื้นที่เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนหมู่หนึ่งบ้านท่าบอนตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาและหมู่ห้าตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานสคสในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย วันนี้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้กองงานในพระองค์เชิญสคสพระราชทานไปมอบให้แก่นางจริยาประสบทรัพย์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้บริหารข้าราชการพนักงานราชการและเจ้าหน้าที่เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยสคสพระราชทานมีพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาตราประจำพระองค์อักษรพระนามสรภายใต้จุลมงกุฎข้อความ Wishing you happiness and a new year filled with joy Vous souhaite plein de bonheur et une nouvelle année pleine de joie และทรงลงพระนาม จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสฤษดิ์สวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ